ใจละลายโบว์เมลดาสวมเสื้อไร้กระดุม เซ็กซี่ละมุนมากโกยยอดไลค์ไปได้แบบถล่มทลาย ทะลุหลักแสนภายในระยะเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับภาพถ่ายเซตล่าสุดที่นางเอกซุปตาร์โบว์เมลดาสุขศรีนำมาเสิร์ฟให้หายคิดถึงผ่านอินสตาแกรม แอทโบ underscore เมลดาโดยภาพถ่ายเซตดังกล่าว เป็นหนึ่งในโมเมนต์ชิลๆ สบายๆ จากทริปพักผ่อนริมชายหาด ที่เผยให้เห็นลุคน่ารักของโบว์เมลดา ขณะกำลังโพสท่าแจกความสดใส และรอยยิ้มหวานชื่นใจที่มาพร้อมกับแคปชั่นหวัดดีฮะ แต่ทว่างานนี้ก็ยังแอบมีมุมเซ็กซี่เล็กๆ ที่ทำเอาบรรดาแฟนคลับต้องโฟกัสผิดจุด และเผลอละสายตาจากหน้าสวยๆของนางเอกคนโปรด เมื่อเสื้อไร้กระดุมตัวจิ๋วที่เจ้าตัวสวมใส่นั้นได้เผยให้เห็นผิวสวยสุขภาพดีแบบสองเต็มตาจนทุกเสียงต่างคอมเมนต์ชมตรงกันเลยว่าโบว์เมลดาในลุคนี้ทั้งน่ารักทั้งละมุนแถมยังสวยแบบตะโกนสุดๆไปเลย ขอบคุณภาพโบเมลดาภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ